อ่าสวัสดีครับทอมอเตอร์ประโคนชัยนะครับเฮ้ย
ครับ
พวกเองถอดรถ เพื่ออะไรเนี่ยฮะถอดทำไม
จะเปลี่ยนอาร์มครับ
ไหนไหนเจ้าของมันไปไหนนี่
นู่นอยู่นู่นครับ
ไอ้ไอ้ล้อส้มมันมันโดนแบล็คลิสต์จากแม่มันไปประมาณสี่อาทิตย์
อ่ะเอาดิ
ไหนมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ครับ ครับ
อ๋ออยู่นี่เอง เออหายหน้าหายตาเนาะ
ร้อย
แล้ววันนี้มาทำอะไร
มาเปลี่ยนอาร์ม
ฮะเปลี่ยนอาร์มอีกแล้ว
ครับ
อืม อาร์มนี้ก็ยังดีอยู่นะทำไมต้องเปลี่ยนครับ
มันอยากได้อาร์มใหม่ครับ
อาร์มอาร์มใหม่เป็นอาร์มอะไร
อาร์ม ย่นนะ
ครับ
ทรง
สงสัยเห็นบุญหอรีวิวไปละมั้ง
ใช่
เลยรีบมาเลยส่งเชงเนาะ
ครับ
เลยเลยรีบมาอย่างเร็วเลยแต่เช้าเห็นมาถอดกำลังกินข้าวกลับมาเห็นถอดกันเลย แล้วจะเพิ่มเติมอะไรอีก
ว่าจะโลใส่โล
นี่
ครับ
อย่างนอกอย่างในด้วย
ครับ
อืม วงล้อสีลวดอย่างนอกอย่างในโลเป็นสีอะไร
เป็นสีเอ่อสีดำครับ
อืม <laughs> อย่าหวังเลย เพราะว่า เราใช้เงินเยอะเกินแล้วมัน วันนี้ขอแค่อาร์มก่อนเนาะ ได้ไหม เสียใจนิดหนึ่งนี่
นิดนึงครับ
เออไม่เป็นไร วันนี้จัดแต่อาร์มก่อนกับเพลาหลังนะครับล้อเดิม อะไรเดิมไปก่อน เป็นอาร์มทรงเชงนะครับอืม เราใช้สีส้มให้คุ้มก่อนเนาะเอออ่ะอย่างน้อยหลังปีใหม่ค่อยว่ากัน
ครับ
หลังปีใหม่ค่อยแจกรางวัลแฟนคลับอีกไหม เออ ครับหลังปีใหม่เราจะแจกของอีกไหมครับ
แจกครับ
เออเดี๋ยวช่างบุญหอก่อนแจกไหม
ไม่รู้
แน่
แจกเลยแจก
เออแจกเนาะเออหลังปีใหม่สำหรับ
แฟนคลับ
แฟนคลับที่
ติดตาม
ติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาเรื่อยๆนะครับ
แจกให้จุ๊บลมไปนะโฆษณาใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้นะครับว่า เจ้าฟิลกับช่างบุญหอจะแจกอะไรนะครับเป็นรางวัล
แจกจุ๊บลมจุ๊บลม
เป็นรางวัลใหญ่แน่นอนนะครับ
ลมอะไร
ส่วนจุกลมนะครับผมจะแถมให้คันนี้นะครับนี่วันนี้แถมฟรีเลย <laughs> ฟอร์ซ่า อ่าโปรดติดตามนะครับ แต่วันนี้เจ้าฟิลจะเปลี่ยนหลายอย่างแต่กระผมไม่ให้เปลี่ยนครับเพราะว่า ผมดูแล้วก็เขาใช้ของไม่คุ้มครับต่อไปนี้ต้อง
น้องมิกเนาะ
ให้ใช้ให้เป็น
อู่นี้ไม่มีอะไรทำมันก็รื้อแต่รถตัวเอง
อ่ะ
มิกเอาน็อต
หมด
อ่าวันนี้เลือกเป็นตัวนี้นะครับ
ยาวๆไหมล่ะจะได้จะ
ที่รีวิวไปเมื่อวานนะครับ ช่างบุญหอรีวิวปุ๊บ
แล้วมันมีไหมเนี่ยแล้วเบรกไม่มีเลยเหรอ
ตัวเนี้ย
ไม่มี
อันนี้มันตัวเก่า
รีวิวเสร็จปุ๊บเจ้าฟิวเข้ามาเลย เพราะต้องการสิ่งนี้
พี่อะจัดเลยพี่อะ
เอาใส่ไป
เขาลืมใส่เกียร์หนึ่ง
อาร์หกร้อย
นี่
หรือเปล่า
นี่อยู่อยู่ที่ไหนเนี่ย
คือใส่เกียร์สาม
อ่า เอาช่างยามาฮ่าไปไหนนั่นนะ อ่านะครับช่างยามาฮ่ามาเจอฮอนด้าเดินออกเลยนะครับ ไม่ไม่ดูสักนิดเลย อ่านะครับอ่านะครับสำหรับฟอร์ซ่านะครับ
ใส่พระเบรกให้ด้วย
ฟอร์ซ่าสามร้อย อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
อะไร มาก่อชาวนครดังเนี้ย
เปลี่ยนอะไร เอา อ๋อเคยคุ้นๆนะเนี่ย เห็นเห็นอยู่ตรงชาพระนคร เป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหมครับ
เป็นลูกจ้างเขา
อ๋อนึกว่าเท่าแก่อืม
เฮียเฮียแกให้รถมาเป็นน้ำมันเครื่อง
หน้าตาคิดว่าเท่าแก่ทีหลังอย่าหลอกเด้อ
เฮียแกให้รถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อย่าทำตัวหลอก เอออันนะครับส่วนฟอร์ซ่ากันนี้ครับ วันนี้เข้ามาที่ร้านเพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
ไม่ใช่ฮะ
เข้ามาเพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดิสดิสเบรก
ก็มาเพื่อเปลี่ยนพระเบรก
ดิสเบรกหน้าด้วยนะครับ ส่วนฟอร์ซ่านะครับจะมีตัวนี้นะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะมีกรองด้วยนะครับ และที่ถ่าย
จะเสร็จไหมเนี่ย
ที่ถ่ายน้ำมันเครื่องบางท่านอาจจะหาไม่เจอครับ ไอ้รุ่นนี้อยู่ใต้ท้องเลยนะครับนี่เป็นน็อต หัวเบอร์สิบสองนะครับหัวน็อตเป็นเบอร์สิบสอง ตัวน็อตน่าจะเป็นเบอร์สิบสี่ครับ พร้อมกรองตัวถอดกรองเรามีพร้อมนะครับสำหรับร้านนี้นี่
เห็นไปยืมมาไม่ใช่เหรอ
<laughs> ของเราเลยนะครับนี่ซื้อมาปุ๊บคันนี้เป็นคันที่ห้านะครับที่ได้ใช้
ไม่ได้แล้วเรา ไม่ได้แล้วโซเชียล
เราเปลี่ยนบ่อยมากนะครับฟอร์ซ่า
ไปโกหกโซเชียลได้ไหมนะ
อ้าวฟอร์ซ่านะครับน้ำมันเครื่องที่ใช้ ถามช่างบุญหอดีกว่า เดี๋ยวผมผมไม่ต้องพูดเองนะครับช่างใหญ่ครับ ไอฟอร์ซ่าสามร้อยนี้ใช้น้ำ
นี่ให้มาทุบรถไง
ใช้น้ำมันเครื่องกี่ลิตรครับถ้าเปลี่ยนกรองด้วย
ถ้าเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วยใช้หนึ่งจุดสี่ลิตร
เนาะถูก ถูกไหมเนี่ย
ถูก
ไม่มีพลาดเลยเนาะ
นั่นแหละ
อ่า งั้นจัดไปนะครับ หนึ่งจุดสี่ ลิตร อืมฟอร์ซ่าคันนี้ ถ้าไม่มั่นใจในร้านไม่เข้ามานะครับ
ไม่เข้าใจเลย
มาเมื่อกี้ผมบอกว่า ไปศูนย์ไปเขาบอกว่าไม่ชอบศูนย์ ชอบหนึ่ง โอเคครับอ่ะจัดไปบุญเหาะ
ไม่โทษโทษโทษ
อ่าขันกรองนะครับ
ถ้าลูกค้าเขารีบ
กรองน้ำมันเครื่องเราก็ต้อง ขันให้ดีนะครับใช้น้ำหนักแต่พอสมควรนะครับผมห้ามเบาและแรงเกินไปนะครับพอดีพอดี อ่ะ
กินนอนด้วยกันมีอะไรกันไม่ได้จดทะเบียนก็ไม่ได้ถือว่าอยู่ด้วยกัน ศาลน่ะทุกวันนี้
หนึ่งจุดสี่นะครับ หนึ่งจุดสี่ลิตร
นี่คันนี้ก็เปลี่ยนท่อแล้ว เป็นท่อเถื่อน
พรุ่งนี้เออวันวันอาทิตย์นี้ จะออกทริป ก็เลยใส่ท่อ
เถื่อน
พาหมุกนะครับแต่ก่อนท่อเงียบครับเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้บ้านตำรวจ ชอบด่าทุกวัน
ใกล้ตลาด
อืม บ้านอยู่ในตลาดเลยติดบ้านตำรวจเลย แต่วันนี้เขาจะเดินทางเพื่อไปท่องเที่ยว ชมธรรมชาตินะครับ ไปในหมู่หมู่ในกลุ่ม
Google
โดยมีช่างบุญหอนะครับเป็นคน นำทัพ ก็เลยต้องเอาท่อดังสักหน่อย อ่ะ
รถไม่ได้
และแล้วนะครับคันสีส้มก็เออล้อส้มก็หมุนล้อดูหน่อยสิคล่องไหม นั่น อ่ะ ได้เลยนะครับ
ป๊อปป๊อป
อาร์มทรงเชงนะครับ
ตาฟังเสียง
อาร์มระยอง
กุญแจอยู่ไหน
พร้อมด้วยวงล้ออันเดิมนะครับ
กุญแจ
เจ้าของอยากเปลี่ยนครับแต่ก็
ตาฟังเสียง
ช่างบอกว่าคอยก่อน
มาให้เจ้าของลองขับขี่
สภาพก็ยังดูได้นะครับช่วงนี้เจ้าของไม่ได้ขี่ลมนะครับเพราะไม่ได้ซิ่ง
โดนกักตัว
ถ้าแต่ก่อนทำไมต้องขี่ลม
ครับ
สัมภาษณ์ได้
ครับ
ทำไมขี่ลมแต่ก่อนเพราะ
ขับแรงครับ
แต่เดี๋ยวนี้ล่ะ
ไม่ค่อยขับ
อืมมันเลยยังดูดีอ่ะ
อ่ะลองฟังเสียงท่อไหม
อ่ะฟังเสียงท่อหน่อยครับ
อ่ะสตาร์ทดิ หนึ่งสอง
อ่าพอสมควรพอสมควร อ่าพอจะออกออกเดินทางได้เลยเนาะ เวลาไปทริปก็
เสียงท่อดัง
ถึงเขตชุมชนก็อย่าอย่าขับเร็วเด้อ
ครับ
เดี๋ยวก็เขายึดท่อไว้
เดี๋ยวเขาแจ้งคอสอยเอ้ยไม่ใช่
อ่ะ อ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับรถของเจ้าฟิวนะครับที่อัปเดตพวกอาร์ม แล้วก็ท่อพานะครับเพราะว่า เขาก็จะท่อง ท่องไพรนะครับในวันอาทิตย์นี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีครับ
โอเค